ครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับลักษณะของเกลียวนะครับน็อตของผานไถคูโบต้า นะครับรุ่น ดี เอช นะครับ สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับว่าถอดยังไงนะครับ นี่ครับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้กับรุ่น แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ นะครับเกลียวเพลามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองชั้นนะครับนะส่วนตัวหลังมันจะมีบ่านะครับอย่างนี้แล้วก็จะเป็นตัวบ่าซีลกับบ่าลูกปืนนะครับ นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นให้ให้ว่าเป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังผาน นะครับ นี่ครับจะใช้กับรุ่นของ สี่เจ็ด กับ แอล ห้าสิบ นะครับ จะระบุไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะกำหนดว่าเป็นข้างหลังผานนะครับนี่ครับใบผานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ถอดเปลี่ยนนะครับ มันบางนะครับ ตัวนี้เป็นใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใบขี้เมานะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ นี่จะกำหนดว่าเป็นข้างหน้าอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับว่าข้างหน้าจะหมุนเกลียวยังไงครับ ข้างหน้านะครับ นี่ข้างหน้า นะครับ ข้างหน้าจะมีตัวฝาแดงๆเนี้ยนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะมีฝาแดงๆตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงฝาแดงๆตรงนี้นะครับ จะถอดเกลียวไม่เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ ถ้าเราหันหน้านะครับเข้าตัวผานนะครับ
ตัวโครงผานของดี เอช
ตรงนี้นะครับเราหันหน้าเข้า
สองสี่หกเอฟ นะครับเป็นของรุ่นแอลห้าสิบนะครับ
นะครับ เราหันหน้าเข้าแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ
ตัวเกลียว
ก็คือ
เรียกว่าเกลียวฝาชีตัวนี้นะครับ
ถ้าหมุนออกตัวนี้นะครับ เราจะหมุนออกซ้ายมือ
หมุนออกนะครับ เราจะหมุนถ้าเราหันหน้าเข้านะครับข้างหน้านะครับถ้าเราหันหน้าเข้านะครับระหว่างล้ออย่างนี้นะครับ
นะครับตัวนี้เราหมุนออกซ้ายมือเรานะครับเราหันหน้าเข้านะครับข้างหน้านะ หมุนออกซ้ายมือ นะครับจะเป็นตัวนี้
ข้างหน้านะครับ ถ้าเราหมุนออกจะหมุนซ้ายนะครับถ้าหมุนเข้าก็คือจะหมุน
ส่วนตัวน็อตข้างใน นะครับ จะหมุนออกซ้ายมือเหมือนกันนะครับหมุนเข้าขวามือเหมือนกันนะครับตัวนี้
หมุนขวานะครับ ส่วนตัวน็อตตัวข้างในนี้นะครับ
จะเรียกคร่าวๆว่าเป็นเกลียวปกติทั้งตัวในและตัวนอก
จะเป็นเกลียว จะเป็นเกลียวอย่างไรพี่ติงตัวข้างในนี่เป็นเกลียวปกติก็คือจะหมุน
นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวปกติทั้งตัวในตัวนอกนะครับ จะมีลูกปืนอยู่
หมุนหมุนออกซ้ายนะครับ หมุนเข้าขวานะครับ
สองตัว นะครับ
ตรงนี้นะครับเป็นข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ซ้อนกันแล้วก็จะมีตัวซีลนะครับ ฝาครอบซีล
เอาส่วนตัวจักรนี้
ฝาครอบซีลนี้นะครับมันจะเวลาหมุนออกนะครับ
ตัวจักรนี้ยังไงพี่
ฝาเราจะมีตัวจักรจักรตัวนี้นะครับจักรตัวนี้นะครับ
เกียวซ้ายหมายถึงว่า
ก็คือถ้าลัดเข้านะครับ
ใช่ไหมนุ่น
เราจะหมุนซ้ายมือนะครับ ถ้าตีออกจะหมุนขวามือ
หมุนออกขวา อ่าก็คือตัวนี้จะเป็นเกลียวกลับกันนะครับ
นะครับโดยที่เราหันหน้าเข้าแบบนี้นะครับลักษณะอย่างเหมือนเราดูนะครับหันหน้าเข้าผ่านนี้
ก็คือจะหมุนออกขวามือนะครับหมุนเข้าซ้ายมือ
นะครับ หมุนออกนะครับ
นะครับสองตัวนี้
ขวามือหมุนเข้าซ้ายนะครับประมาณนี้นะครับ
อันนี้เป็นข้างหน้านะครับ ส่วนตัวข้างหลัง นะครับ
ส่วนไอตัวฝาชีกับน็อตข้างในเนี่ยปกติ
ส่วนตัวข้างหลังนะครับฝาครอบฝาชีนี้
ส่วนตัวหลัง นะครับตัวหลังก็คือ
นะครับ หมุนเข้า
นะครับนี่ครับ ถ้าหมุนเข้านะครับ
นะครับจะเป็นฝั่ง
เราจะหมุนซ้ายมือ
ซ้ายมือนะครับหมุนเข้าซ้ายมือถ้าเรามองข้างหลังนะครับ
นะครับนี่ครับหมุนเข้าจะหมุนซ้ายมือ
ส่วน
นะครับ กลับกันนะครับ ไม่เหมือนตัวหน้านะครับ
หมุนออกกันโน้นจะไม่บอกอ่าเดี๋ยวพี่จะขอดูตัวในก่อนเราลืม
ส่วนหมุนออกจะหมุนขวามือ นะครับ นะครับเนี่ยครับจะหมุนออกจะหมุนขวามือลักษณะนี้
อ่าออกก็คือหมุนขวามือนะครับอย่างนี้ส่วนตัวเกลียวไอ้น็อตตัวนี้นะครับจะเป็นเกลียวปกติก็คือหมุนออกซ้ายหมุนเข้าขวา
นะครับส่วนตัวน็อตตัวนี้นะครับก็เป็นเกลียวปกตินะครับ หมุนออกก็ซ้ายมือหมุนเข้าก็ขวามือ
ครับ ก็เป็นตัว
นะครับตัวนี้
โครงผานของ
นะครับ
ดี เอช สองสี่หกเอฟนะครับ
นี่ครับลักษณะโครงผานนะครับ ใช้กระรุ่นนะครับระบุไว้อย่างนี้นะครับ
โอเคครับคลิปนี้จะประมาณนี้ครับ
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ฝานะครับ ปิดซีลนี้นะครับ
นะครับตรงนี้
ฝาปิดซีลนี้นะครับ
ส่วนตัวนี้นะครับอาจจะมีนะครับ
ก็คือ
มีจักรๆแล้วจะมีตรงฝาครอบซีลตรงมือผมนะครับ
ถ้าเป็นเกียร์ปกติมันจะหมุนออกซ้ายมือนะครับแต่ตัวฝาปิดซีลนี้นะครับฝาปิดซีลตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะเป็นฝาครอบซีลนะครับ จะเป็นเกลียวนะครับไม่สามารถตีออกได้นะบางคนตีแล้วแตกนะ
มันจะหมุนออก
จะเป็นเกลียว
ขวามือ นะครับ
นะครับ ก็คือ
ถ้าเราหันเข้าเกียร์นะครับมันจะหมุนออกขวามือนะครับมันจะเป็นเกลียวกลับกันนะครับตัวฝาปิดซีลนี้นะครับผม
หมุนออกนะครับให้เราหมุนไป ฝั่ง ขวามือนะครับ ให้หมุนออกขวามือนะครับ หมุนเข้าซ้ายมือนะครับ จะเป็นเกลียวกลับกันนะครับ จำดีๆนะครับ ส่วนใหญ่คนจะจำไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ